สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand รถรุ่นนี้ที่เราเจอปัญหากันบ่อยๆนะครับ คือไฟแดงมันขึ้นนะครับ ไฟแดงมันขึ้นตรงนี้นะครับ แต่บางคันก็ไฟขาดอาจจะไม่ขึ้น แล้วช่างหาไม่เจอนะครับว่าปัญหามันเกิดตรงไหน อันดับแรกให้ไปเปิดดูหม้อน้ำฝาหม้อน้ำแล้วสตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าน้ำมันเดือดนะครับ ถ้าน้ำมันเดือดก็แสดงว่าฝาสูบรั่วนะครับ มีปัญหา ทีนี้เราก็ต้องเอาฝาสูบไปกลึง ทีนี้ไปกลึงมาแล้วนะครับ มันก็จะเรียบแบบนี้นะครับ พอใส่เข้าไปมันก็ยังเดือด น้ำก็ยังเดือดยังไม่หายเดือด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่บริเวณนี้นะครับ ตรงปลายปากกานะครับ คือถ้าเรากลึงไม่หมดนะครับ เนี่ยรอยเส้นขอบของประเก็นนะครับ มันจะสุดอยู่แค่วงกลมนี้นะครับ ถ้ากลึงออกไม่หมด อากาศแรงอัดจากฝาสูบนะครับ มันวิ่งออกมาหารูน้ำได้ ยังไงมันก็ยังเดือดอยู่นะครับ ทีนี้ช่างกลึงบอกว่าถ้ากลึงลงไปเยอะกว่านี้แล้วมันจะใช้ไม่ได้ ไหนๆเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ทิ้งอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปกลึงให้มันเรียบเลยนะครับ แล้วก็ลองมาเอาประกอบดู ถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ต่อ เราก็ไม่ต้องเปลืองงบ แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้เราก็ต้องทิ้ง แต่ขอให้ไปลงกลึงนะครับ ไปปาดเรียบก่อนนะครับ เนี่ยมันจะรั่วออกมาบริเวณนี้นะครับ แล้วปาดมาใหม่ๆแล้วน้ำยังเดือดอยู่ บางท่านอาจจะงงว่าเฮ้ยไปกลึงมันแล้วทำไมมันยังเดือดอยู่ มันน่าจะเป็นที่อื่นนะครับ ไม่เป็นที่อื่นนะครับ เป็นที่เดียวนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ รอยเขม่านี่นะครับ เราอาจจะคิดว่าประเก็นมันจะทับบริเวณนี้ บริเวณนี้ประเก็นมันไม่ทับนะครับ มันทับขอบกลมๆนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าช่างใหม่นะครับ ช่างใหม่ก็ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองสังเกตดูฝาสูบนะครับ ถอดฝาสูบออกมาดูแล้วก็สังเกตอย่างที่ผมว่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าดีก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KaLaLand สวัสดีครับ